ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสนามบิน Toronto แล้วค่ะ จากสนามบิน Toronto นะคะ ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 5 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็พอไปถึงที่แคลการีเนี่ย เราก็จะต้องขับรถต่อไปที่ Canmore อีกประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ลมแรงมาก
Just a lot of cars to get through security the easy way.
Exit 36, Highway 1, 16th Avenue North toward Banff.
นี่ค่ะ เรามาอยู่กันที่ Canmore แล้วจ้า มาเมื่อคืนถึงดึกเลยอะ
I'm not bored.
โอเคเดี๋ยวมาดูจะออกไปข้างนอกกันอีกแล้ว
I've been up for a couple of hours. Breakfast. I had a scone.
ไป let's go.
I had two coffees.
What is gone?
A scone, that's something like a muffin.
โอ้ turn
Really good. Yum, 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 yum.
turn the light off.
Remember to bring my chips.
ปิดไฟ อ๋อ bring ทุกอย่างใช่ไหม ให้แม่ bring ทุกอย่าง ถ้ามาเช่าห้องเรานะคะ จะมีที่จอดรถแบบ private ด้วยนะคะ นี่แต่ละห้องเขาจะมี private ที่จอดรถนะคะสำหรับคนที่มาเช่า คือไม่ต้องไปหาที่จอดรถข้างนอกจ้า ค่ะ เรากำลังจะไปแคลการีค่ะ ก็จะห่างจาก Canmore ประมาณ 1 ชั่วโมงเศษๆนะคะ 1 ชั่วโมงนิดๆนะคะ ก็มีนัดจะไปสักเพิ่มนะคะ นี่ ให้ดูจ้ะ ไปสักตรงนี้ตรงข้อมือนะคะ อยากมีรอยสักเพิ่มนะคะ จริงๆอ่ะมันอยู่ข้างหลังมันก็เต็มแล้วไงแต่ทุกวันนี้เหมือนคิดว่าตัวเองไม่มีรอยสัก เพราะว่าไม่ได้เห็นไง แต่อันนี้ไม่รู้ว่าจะยังไง เพราะว่าจะอยู่ตรงแขนตรงมือตรงขามือด้านข้อมือด้านใน ก็ไม่รู้ว่าจะรู้สึกว่ารำคาญตาตัวเองหรือเปล่านะคะ แต่ว่าวันนี้มีแผนไปสักสองข้างเลย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าลายจะเป็นยังไงนะคะ ลายของขลัง อันนี้เราถือว่าเราไม่ได้ลงของอะไร แต่เป็นหลักสักศิลปะนะคะ ไม่ได้มีการร่ายคาถาเวทมนต์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ คนป่วยอยู่ข้างหลังเมื่อวานนี้อาเจียนตอนลงจากเครื่องมาเมื่อวาน ถึงที่พักเมื่อคืนก็ดึกเลยนะคะ ช่วงเดือนมีนาคมนะคะ ที่นี่ก็ยังจะมีหิมะนะคะร่องรอย หิมะ
Approaching a railroad crossing.
ยังตกอยู่นะคะ ยังอากาศค่อนข้างเย็นนะคะ
Right there, the pointy, the kind of.
Yep, right there, Maddie.
Oh, there.
In 1.1 kilometers. Turn left to Highway 1 East toward Calgary.
Looks like the photograph in our gym, doesn't it?
Yeah.
เรามาถึงที่แคลการีกันแล้วค่ะ ร้านนี้นะคะก็จะเป็นร้านที่คุณพอเขาใช้บริการตลอดนะคะ เรามั่นใจในความสะอาดนะคะ แล้วก็ชินกับฝีมือของเขาเนาะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าวันนี้จะได้ลายแบบไหนค่ะ
Okay, so we're going to put stencils on you. Which way does this go?
This should be here.
So like this.
Yes.
Okay.
Fabulous, eh?
แล้วตอนนี้ก็คือลอกลายนะคะ ลงไปที่แขนนะคะ เพื่อเขาจะได้สักตาม ลายค่ะ
Biggest Yoda tattoo I've ever seen.
นี่ค่ะก็เริ่มแล้วค่ะ หลายๆคนถามว่าเจ็บไหม กุ้งตอบไม่ถูกอะค่ะ มันไม่ได้เจ็บขนาดทนไม่ได้ แล้วเลือดก็ไม่ออกนะคะ คือเข็มอะค่ะ เป็นแค่สะกิดแค่ด้านบนเท่านั้นเองทุกคน เหมือนรู้สึกว่าเหมือนเราโดนหนามข่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้แบบเข้าไปถึงกับหนัง หรือว่าทำให้มันมีเลือดออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะรู้สึกเหมือนเราโดนหนามข่วนๆเท่านั้นเองจริงๆทุกคน แต่กุ้งก็จะบอกตามตรงนะคะว่าเวลาเราลงเส้นเนี่ยจะรู้สึกเจ็บขึ้นมานิดนึงมากกว่าตอนที่ลงสี เพราะว่าถ้าลงเส้นน่ะจะใช้เข็มหัวเดียว แต่ถ้าลงสีจะใช้หลายหัว ซึ่งจะเหมือนโดนหนามหลายๆอันข่วนนะคะ Nice. อันนี้ก็เป็นอักขระที่เป็นศิลปะนะคะ เป็นความหมายดีๆค่ะ แล้วค่ะทุกคน
There's a very,
So
very aggressive.
ข้างนี้
I mean, it's
like downhill cross country.
techie sort of revolution.
ครับ
And I still do it.
Yeah.
So there's a
และนะคะเมื่อกลางวันนะคะเราก็มาที่ร้านไทยสยามนะคะ ซึ่งเป็นร้านอาหารไทยของน้องมุกที่แคลการีค่ะ ซึ่งเป็นรสชาติไทยๆเลยเนาะนี่นะคะก็จะเป็นที่ใส่ข้าวเหนียวค่ะ ก็เป็นน่ารักตะมุตะมินะคะ มีก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ รสชาติก็ก๋วยเตี๋ยวเรือเราเลยนะคะ แล้วก็มีผัดไทยให้คุณพ่อเนาะส้มตำไทยไก่ย่างรสชาติดีมากๆ เป็นไก่ย่างที่แบบออกหวานๆแบบบ้านเราเลยค่ะทุกคน เสร็จภารกิจนะคะก็ขับรถกลับที่แคนมอร์กันค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นวิวข้างทางนะคะ อากาศก็ยังเย็นอยู่นะคะช่วงนี้ค่ะ ทุกคนนะคะนี่ก็คือฝั่งนู้นนะคะที่กุ้งไปอยู่ก็จะเป็นแบบเป็นภูเขาล้อมรอบเลยนะคะ เท่ากับเหมือนเรามาพักผ่อนนี่คือวิวทั้งหมดของที่นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ยิ่งเป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ จะสวยมากๆเลยค่ะ ก็ทุกอย่างก็จะเขียวๆนะคะ แต่ว่าบนภูเขาก็จะมียอดที่เป็นน้ำแข็งอยู่นะคะ ทั้งปีเลยค่ะทุกคน และที่เราเห็นอยู่เบื้องหน้านะคะ คือเทือกเขาร็อกกี้ค่ะทุกคนจะมีความยาวมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมียอดที่มีน้ำแข็งอยู่ทั้งปีเลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้นะคะจะเป็นแถบที่ว่าอากาศค่อนข้างเย็นค่ะ โซนนี้นะคะจะเรียกว่า Spring Creek ค่ะ ก็จะเป็นหน้าคอนโดนะคะ มีบ่อน้ำซึ่งตอนนี้บ่อน้ำก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่ เพราะอากาศค่อนข้างที่จะเย็นนะคะ ตอนกุ้งไปนี้ก็ประมาณ ติด-5 -10 -15 อยู่นะคะ แต่ก็เดินสบายๆค่ะ แต่จะบอกว่าหายใจค่อนข้างลำบาก เพราะบางทีมันเย็นมากๆเนี่ย แต่ว่าเราก็จะเดินออกกำลังกายกันทุกวันโดยเฉพาะแมดดี้กับคุณพอนะคะ เดินกันทั้งวันจริงๆ แล้วก็นี่ก็คือร้านโปรดของน้องแมทค่ะ เป็นร้าน Candy Store นะคะ เป็นร้านลูกอม มีแต่ของหวาน มีแต่ลูกอมทั้งร้านเลยค่ะ มาทุกครั้งก็จะมาที่นี่ทั้งที่จะเป็นของเดิมๆนะ แต่แมดดี้ไม่เคยเบื่อเลยค่ะทุกคน มารอบนี้มาแค่ไม่กี่วันค่ะ แล้วก็ พักผ่อนจริงๆ รอบนี้มาคือมาพักผ่อนมาแบบไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ มื้อค่ำวันนี้นะคะ ก็เป็นร้านอาหารที่อยู่ติดกับคอนโดของเราเลยก็คือคนละตึกเท่านั้นเอง คือตรงนี้ก็จะเป็นแบบครบวงจรเลยค่ะ มีร้านของชำนะคะ มีร้านอาหาร มียิม มีที่ออกกำลังกาย มีทุกอย่างเลยค่ะ เป็นเมืองเล็กๆเล็กมากเลยนะคะทุกคน แต่ว่ามีทุกอย่างสำหรับการพักผ่อน แต่ถ้ามาอยู่มานานก็อาจจะเบื่อนะ อย่างกุ้งก็เบื่อนะ ถ้ามาอยู่เกินแบบ 4-5 วันนะคะ ทานมื้อค่ำเสร็จค่ะ ก็พาน้องแมทนะคะ มาออกกำลังกายนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็จะมาปีนหน้าผาจำลองค่ะ ซึ่งจะอยู่ด้านในนะคะ คือคลิปก่อนหน้านี้กุ้งเคยถ่ายไปแล้วคลิปนี้กุ้งก็เลยไม่ได้ถ่ายเนาะ 4 วันผ่านไปทุกคนเร็วมาก กุ้งก็จะไม่ได้ถ่ายเยอะนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้กุ้งทำคลิปค่อนข้างที่จะละเอียดเนาะ แล้วก็วันนี้มาพักผ่อนก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะค่ะ ถ้าใครอยากดูวิวสวยๆก่อนหน้านี้ ย้อนกลับดูคลิปเก่าได้นะคะ ทุกคนละเอียดมากๆเลย ตอนนี้นะคะก็กำลังขับรถจาก Canmore นะคะกลับแคลการีนะคะ แล้วก็บินจากแคลการีกลับ Toronto ค่ะ จะบอกว่ากลับถึงบ้านปุ๊บนะคะ วันรุ่งขึ้นเราต้องจัดกระเป๋าอีกแล้ว เดี๋ยวจะพาไปไหน พาคุณยายไปไหนติดตามชมคลิปหน้านะคะทุกคน บ้านนี้เที่ยวจริงๆ